การกระทำทั้งหมดเป็นกรรมทั้งนั้น แต่เป็นกรรมสองลักษณะ
ครับ
กรรมดีก็คือกุศลกรรม
ครับ
กรรมไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม
อืม
นั้นการทำความดีทั้งหมดก็เป็นกรรม แต่เป็นกุศลกรรม
อืม หลวงพ่อครับคำถามนี้ ถามว่า หากเรารู้ว่าพ่อแม่เราเป็นคนไม่ดีเนี่ย เรายังต้องเคารพอยู่ไหมครับ
ไม่ดียังไงลองยกตัวอย่างเท่าที่พอยกได้
อย่างบางคนนี่คือไปทาง extreme เลยค้ายาเสพติด
ฮะ
โกงกิน
ฮะ
เป็น
หรือเปิดบอล
คือทำอบายมุข
อันนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะ
ครับ
พ่อแม่ที่ท่านทำนะ ท่านก็เป็นบาปของท่าน
อืม
เป็นความไม่ดีของท่าน
ครับ
แต่ถามว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูเราไหมทีนี้
เลี้ยง
เรามาเกิดในครันท่าน
อืม
ท่านประคบประหงมครันไหม
อื
เกิดมาแล้วป้อนข้าวป้อนน้ำไหม
ม ครับ
จูงแขนไปโรงเรียนไหมส่งเสียไหม
ครับ อืม
อันนี้ต้องแยกกันระหว่างความประพฤติของท่าน
อืม ครับ
กับที่ท่านปฏิบัติต่อเราคนละเรื่องกัน
อืม อืม
แล้วเราได้รับพระคุณจากท่านเราจะไม่เคารพท่านได้อย่างไร
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้คือ กรรมที่พ่อแม่เราทำอย่างนั้นก็คือเป็นกรรมของท่าน
กรรมบางอย่างอันนี้เป็นคำถามที่ดีกรรมบางอย่างเป็นกรรมโดยตรงเป็นบาปของท่าน
อืม ครับ
แต่ส่งผลถึงลูกด้วย
ยังไงหลวงพ่อ
เอาเช่นว่า พอมีคนชังพ่อแม่
ครับ
คนที่เป็นลูกก็โดยคนอื่นชังไปด้วย
อื
คนก็จะมองว่าต้องรู้เห็นเป็นใจกัน
ม ครับ
ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อืม
อย่างนี้
แล้วอย่างที่บอกเวลาเขาประกอบอาชีพเช่นแบบเป็นการมอมเมาอย่างเงี้ยเป็นการพนัน ยาเสพติดเนี่ย มันจะมีผลต่อลูกไหมว่าคือลูกเกิดมาจะเป็นยังไงหลานเกิดมาจะเป็นยังไงี
ม ผลแน่นอน
อืม
มีผลแน่นอนมีผลต่อลูกต่อหลานต่อเหลนต่อหลนมีผลแน่นอน
ในมุมไหนบ้างครับ
ในมุมที่เกิดมาแล้วก็จะมีหนึ่งความไม่สมประกอบ
อืม
ความมีความเสื่อมเสียเรื่องชื่อเสียง
ครับ
สุขภาพไม่แข็งแรง
ครับ
ก็จะมีเหตุแต่บางครั้งก็อาจจะเกิดในชาตินี้เลย
อืม
แต่บางครั้งอาจจะไปในภพชาติถัดไปภพชาติต่อๆไป ซ่งไม่สามารถวัดได้ชัดเจนว่าภพไหนชาติไหน
อืมึ และอย่างคุณผู้ชมท่านนี้ที่เขาบอกว่าคือเมื่อเขาเข้าใจว่าพ่อแม่เขาเป็นคนไม่ดี คือเขาเนี่ยก็จะไม่มีความรู้สึกรักพ่อแม่เลยเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะ เหมือนกับบาปอะหลวงพ่อจริงๆแล้วบาปไม่บาป
ก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ท่าน
อืม
ถ้าหากว่าเตือนท่านได้ก็เตือน
อืม
ถ้าหากเตือนไม่ได้ก็ต้องทำใจ
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราไปด่าท่านหรือไปลบหลู่ท่านนั่นจึงบาป
ครับ อื
เพียงแต่คิดในใจยังไม่ได้บาปอะไร
อืมนั่นคือต้องให้แยกว่าเป็นต่างกรรมต่างวาระไป
ต่างกรรมต่างวาระ
อืม
แล้วก็ต้องให้ท่านผู้ชมทุกฟังเข้าใจคำว่ากรรมสักนิดว่าการกระทำทั้งหมดเป็นกรรมทั้งนั้น
อืม
แต่เป็นกรรมสองลักษณะ
ครับ
กรรมดีก็คือกุศลกรรม
ครับ
กรรมไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม
อืม
นั้นการทำความดีทั้งหมดก็เป็นกรรมแต่เป็นกุศลกรรม
อืม อืม
ส่วนกรรมไม่ดีทั้งหมดเป็นอกุศลกรรม
ครับ อืม
คือมีอยู่สองลักษณะสองกรรมเนี่ย
อืม
แล้วก็ส่งผลสองอย่าง
อืม สุดท้ายหลวงพ่อถ้าเกิดเขา มีความเชื่อว่าเขาอยากจะให้กรรมของพ่อแม่เขาเนี่ยเบาบางลงเขาจะไปช่วยทำบุญเนี่ยจริงๆการทำบุญลักษณะนั้นจะส่งผลถึงพ่อแม่ไหม
โอ้ไม่ส่งผลนะเพราะว่าสมมุติว่าพ่อแม่ ไปทำผิดร้ายแรง
ครับ
แล้วลูกจะบำเพ็ญคุณงามความดี
ฮะ
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
จะมาบรรเทาเบาบางกัน
อืม
อันนั้นความดีของลูกทำก็เป็นของลูก
อื
ความไม่ดีของพ่อแม่ก็เป็นของพ่อแม่มันเอามาไถ่กันไม่ได้
ม อืม คือเปรียบได้ว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายเนี่ยเราได้เราแผ่ให้ใครไม่ได้แล้ว
ถูกต้องถูกต้องเป็นลักษณะอย่างนั้น
อื ม
แต่ถ้าหากว่ามีโอกาสตักเตือนพ่อแม่ด้วยทางตรงและทางอ้อม
ครับ
และท่านเชื่อฟัง
อืม
แล้วเลิกอันนี้คือช่วยท่านได้
ครับ อย่างนี้คือได้กุศล
ช่วย ได้กุศล
อย่างยิ่งเลย
จากหนักเป็นเบา
อืม เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เชิญพร
ขอบคุณครับ